พร้อมเคียงคู่สู้ไปกับชาวนาไทย อาโมเร่เก็บเกี่ยวความสุขอย่างภาคภูมิ
ที่นาก็มีเท่ากัน ทำนาก็ทำพร้อมกัน ไถหว่านปักดำก็เหมือนกัน พอถึงฤดูเก็บเกี่ยวทำไมไม่เหมือนกัน ข้าวเยอะ ข้าวน้อย คุณภาพข้าวที่ได้ ก็ต่างกันลิบลับ แล้วมันต่างกันตรงไหน นั่นไง อ๋อ แค่เอาเมล็ดพันธุ์ข้าวจากกรมการข้าวมาปลูกแบบเดิม แค่นี้ก็จบแล้ว
เดี๋ยวไม่ใช่เรื่องง่าย กว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีของกรมการข้าว ต้องผ่านกระบวนการผลิต และควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอนการผลิตเพื่อให้เชื่อมั่นว่าได้ตามมาตรฐานของกรมการข้าว
อ๋อ อย่างนี้ต้องเปลี่ยน
ข้าวปลูกพันธุ์ดี เชื่อมั่นกรมการข้าว
เจ้าที่เจ้าฐานปลูกข้าวปีนี้อยากได้ข้าวพันธุ์ดีๆจากไสน้อ เอ้ย
นุ่นไปทางคนนู้น
อยากได้เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี ไปที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสกลนครสิครับ
ฮะเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี
นี่เลยเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสกลนครผ่านการรับรองมาตรฐานจากกรมการข้าว
ทนทานต่อสภาพแวดล้อมพร้อมคัดสรรสู่ชาวนาไทย สนับสนุนข้าวไทยเกษตรที่ใช่ต้องใช้เมล็ดข้าวพันธุ์ดี
เฮ้ย ไม่ใช่เจ้าฟ้าไปใส่
สิเฝ้าเขาไปปลูก
เห็นบ่ล่ะเจ้าแสงแต่แค่มีสุขภาพเลยบ่ดีเดี๋ยวนี้ให้กระปุกเขาอินซี่กันหมดแล้ว
ฮะเขาอินซี่มันปลูกจังได
บ่ยากบ่ยากว่าแล้วก็ไปมา
ปลูกข้าวอินทรีย์ต้องมีดินดีเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีน้ำดีจากแหล่งธรรมศาสตร์บ่ใส่สารเคมีดูแลด้วยปุ๋ยอินทรีย์
ซ้ำนี่เจ้าก็ได้ข้าวอินทรีย์คุณภาพดี ถ้าอยากรู้ข้อมูลเรื่องข้าวอินทรีย์หลายกว่านี้ก็อย่าลืมไปกรมการข้าวเด้อ
กลับมาในช่วงนี้พาไปดูเรื่องราวของการใช้พื้นที่ดินของสปก.อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่หลายคนอาจจะไม่รู้การรับมรดกสิทธิ์ในที่ดินจากสปก.เขาทำอย่างไรไปติดตามชมได้ในช่วงนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับในวันนี้คุณผู้ชมท่านไหนที่เป็นเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินนะคะที่ของสปก.หรือว่าสนใจสำหรับเขตปฏิรูปที่ดินนะคะวันนี้ต้องห้ามพลาดสำหรับเทปนี้ค่ะเราจะมาพากันไขข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการมีสิทธิ์ต่างๆในเขตพื้นที่ของสปก.รวมถึงการยื่นขอมรดกสิทธิ์ต่างๆนะคะว่าสามารถทำอย่างไรได้บ้างรวมถึงในปัจจุบันการขอยื่นเรื่องต่างๆสามารถทำออนไลน์ได้จริงไหมวันนี้เราจะมาร่วมไขข้อสงสัยทั้งหมดนี้ค่ะซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาร่วมพูดคุยกับท่านเลขาธิการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมสปก.หรือท่านดร.วินโรจน์ ทรัพย์ส่งสุขค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะอยากจะให้ท่านได้ให้ความรู้กับประชาชนกันก่อนว่าสำหรับพื้นที่ในเขตที่ดินสปก.จริงๆแล้วเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนสิทธิ์หรือว่าซื้อขายกันได้ไหมคะท่าน
ต้องขออนุญาตปูพื้นเริ่มต้นนะครับว่า
ค่ะ
สปก.นะครับเป็นหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นะครับเรามีหน้าที่ในการจัดที่ดินนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับซึ่งสิทธิ์นะครับของคนที่รับการที่ดินเป็นสิทธิเฉพาะตัว นะครับไม่สามารถซื้อขาย
อืม
ไม่สามารถซื้อขายนะต้องย้ำว่าไม่สามารถซื้อขายหรือเปลี่ยนมือให้คนอื่นเข้ามาทำประโยชน์นะครับซึ่งในปัจจุบันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องเรียนว่า ภายในพื้นที่สปก.เองเนี่ยนะครับเราจัดที่ดินตั้งแต่ปี 2018 วันนี้ในที่ของเราเนี่ยมีคนที่มีผู้สูงอายุค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะครับเรามีคนที่สูงอายุที่เป็นเจ้าของที่ดินในพื้นที่สปก.เนี่ยเกือบล้านราย
โอ้
เรามีคนที่ถือครองต่อเนื่องแล้วก็ไม่มีบุตร สืบเนื่องก็เยอะ
ค่ะ
นะครับเรามีคนที่เป็นทุพพลภาพ
อืม
นะครับไม่สามารถประกอบอาชีพต่อได้ อันนี้ฮะวันนี้เองเนี่ยปัญหาต่างๆเหล่านี้สปก.ก็เลยมาออกเป็นระเบียบของคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับ
ค่ะ
ว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขในการคัดเลือกและจัดที่ดินให้แก่เกษตรกรหรือโอนตกทอดมรดกสิทธิ์ นะครับ การเช่าหรือเช่านะครับและการจัดทรัพย์สินหนี้สินของเกษตรกร หรือเรียกสั้นๆว่าการจัดที่ดินแทนที่นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ก็จะมีหลักเกณฑ์นะครับในกรณีของการโอนสิทธิ์และการเช่าซื้อเนี่ย การจัดที่ดินแทนที่ให้กับเกษตรกรอื่น แต่ว่าคนที่จะสามารถทำได้เนี่ยก็จะต้องมีหลักเกณฑ์ก็คือเป็นเกษตรกรที่ชราภาพ
อืม
ทุพพลภาพเจ็บป่วยเรื้อรัง
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือ หรือประสงค์จะประกอบอาชีพอื่น อีกอันหนึ่งก็คือ เกษตรกรที่ไม่ประสงค์จะทำประโยชน์ในที่ดินคือไม่มีลูก
ค่ะ อืม
ไม่มีคนสืบทอดแล้วก็ไม่ประสงค์จะประกอบอาชีพต่อไป
ค่ะ
นะครับ เกษตรกรเหล่านี้นะครับก็จะสามารถเข้าสู่กระบวนการในการจัดที่ดินแทนที่ได้
อืม
นะครับแต่ว่าต้องเป็นไปตามกระบวนการของระเบียบที่สปก.กำหนดนะครับส่วนผู้ที่ชราภาพแล้วยังประสงค์ ที่จะ ทำอาชีพเกษตรกรรมอยู่ก็อาจสามารถที่จะ มีการโอนสิทธิ์ไปบางส่วนแล้วก็เหลือไว้เท่าที่ตัวเองจะทำได้อันนี้ก็เป็นมิติใหม่ของการที่เข้าไปดูพื้นที่เพราะว่า
อืม
เราเห็นปัญหาเรื่องของอายุปัญหาเรื่องของการถือครองที่ไม่สามารถจะต่อเนื่องได้
ค่ะ
นะครับก็นำมาแก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วย
ก็คือสรุปแล้วไม่สามารถแลกเปลี่ยนมือเองได้ซื้อขายไม่ได้เช่าไม่ได้
ซื้อขายไม่ได้ครับไม่ได้ ต้องผ่านสปก.
ค่ะแต่ก็คือถ้าเกิดเข้าสู่ช่วงวัยที่เป็นผู้สูงอายุแล้วนะคะหรือว่า
นะครับ ทุพพลภาพ
ไม่สามารถที่จะประกอบเกษตรกรรมได้ก็สามารถที่จะถ่ายโอนเป็นมรดกได้ใช่ไหมคะ
แต่ท่านต้องแจ้งสปก.ก่อนนะครับ
แล้วสำหรับในเรื่องของการยื่นขอติดต่อหรือว่าการจัดที่ดินต่างๆค่ะเห็นว่าสมัยนี้ มีการทำในหลากหลายรูปแบบแต่เดิมเนี่ยเรามีการติดต่ออะไรยังไงบ้างคะท่าน
คือเดิมเนี่ยอาจจะพี่น้องที่จะขอรับการจัดสรรที่ดินเนี่ย
ค่ะ
อาจจะต้องไปติดต่อที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดนะครับ
อืมค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเรามีการทำเรื่องของการขอทางออนไลน์
อา
นะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ของสปก.นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยื่นขอรับการจัดสรรที่ดิน แล้วก็เรื่องของการจัดที่ดินแทนที่ที่ผมได้พูดถึงคือถ้าเกิด บิดามารดาที่เป็นเจ้าของที่ดินเสียชีวิต
ค่ะ
นะครับเราเป็นลูกหลาน นะครับเราสามารถที่จะยื่นขอนะภายใน1ปี นะครับยื่น ขอรับมรดกสิทธิ์นะครับจากที่ดินที่บิดามารดาเนี่ย เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
อืม
ซึ่งเราเป็นทายาทเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถที่จะยื่นขอให้เขาจัดที่ดินของเราในแทนบิดามารดาได้
อา
นะครับ
งั้นขออนุญาตถามเรื่องของลำดับทายาทหน่อยละกันค่ะอยากให้ท่านอธิบายให้คุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรเข้าใจง่ายๆว่าถ้าสมมติว่าในกรณีของการที่จะได้รับมรดกสิทธิ์เนี่ยค่ะทายาทจริงๆแล้วสามารถที่จะมาเป็นรุ่นหลานขอหรือว่าต้องเป็นพ่อแม่ก่อนหรือยังไงบ้างคะท่าน
อ๋อครับ ต้องเรียนนะฮะว่าวันนี้เรามีระเบียบเรื่องของการจัดชั้นเรื่องทายาทไว้ นะครับ
ค่ะ
เรามีการจัดนะครับลำดับ ของทายาทไว้ก็คือ1คู่สมรสของเกษตรกรเนี่ยจะเป็นอันดับที่1
ต้องเป็นคู่สมรสก่อนนะคะ
รองลงมาก็เป็นผู้สืบสันดาน
ผู้สืบสันดานค่ะ
ลูกหลานเหลนลือนะครับบิดามารดา
ได้หมดเลย ค่ะ
นะครับของผู้ที่เสียชีวิต หรือผู้ที่จะโอนมรดกสิทธิ์
ค่ะ
แล้วก็พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน
อืม
พี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมมารดาเดียวกันนะครับหลังๆก็จะเป็นปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาอยู่ท้ายสุดเลยนะครับก็จะเป็นลำดับของการ
ค่ะ อืม
ทายาทของการขอรับมรดกสิทธิ์นะครับซึ่ง
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรที่อยู่ในเขตสปก.แล้วเสียชีวิตเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้เราก็แจ้งแล้วฮะว่าให้ทายาทเนี่ยมาขอรับซะถ้าประสงค์จะทำ
ค่ะ อืม
เกษตรกรรมแต่ถ้าภายใน 1ปีท่านไม่มายื่น
ทำต่อ ค่ะ
ที่เหล่านี้ก็จะกลับเป็นสปก.ของสปก.แล้วก็จัดต่อให้กับคนอื่นที่เขาต้องการที่ดินต่อไปครับ
อ๋อก็คือผู้ที่เป็นเจ้าของสิทธิ์ถ้าเกิดกรณีที่เสียชีวิตกระทันหันโดยที่ไม่ได้มีการยื่นขอเรื่องมรดกไว้ก่อนจริงๆแล้วทายาทเองก็สามารถไปดำเนินการย้อนหลังได้ใช่ไหมคะ
ใช่ สามารถมายื่นขอได้ครับใช่ครับใช่ภายใน1ปีนะครับเราก็จะตรวจสอบว่าคนที่มายื่นขอเนี่ยมีคุณสมบัติ
ค่ะ
ตามระเบียบที่ได้รับการจัดสรรไหมถ้ามีก็จะเข้าสู่กระบวนการการ รับมรดกสิทธิ์ต่อไปครับ
ค่ะก็คือเราจะมีการยึดเป็นวันที่ของใบมรณบัตรใช่ไหมคะท่านว่าภายใน 1ปีนี้
ใช่ครับภายใน1 ปี ครับผม
ถ้าเกิน1ปีคือทางสปก.เราจะมีการดำเนินการยังไงบ้างคะ
ก็ที่ดินนั้นก็ต้องกลับมาเป็นของสปก.ครับก็ต้องกลับมาให้เราจัดต่อนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่
อืม ค่ะ
เราก็ต้องดูแลคนในกลุ่มต่อไปที่เขาต้องการที่ดินในการทำกินด้วยครับ
ค่ะแล้วอย่างเมื่อสักครู่ท่านบอกว่ายุคนี้คือสามารถยื่นเรื่องขอเกี่ยวกับทางออนไลน์ได้แล้ว
ครับ
นอกเหนือจากการยื่นของมรดกที่ดินแล้วมีเรื่องอื่นๆอันไหนได้บ้างคะที่สามารถทำในออนไลน์ได้ด้วยอะค่ะ
ณวันนี้นะครับเรื่องของออนไลน์นอกจากการจัดที่ดินแทนที่ที่เราคุยตรงนี้ก็
ค่ะ
อย่างที่ผมได้กราบเรียนก็คือการขอรับการจัดที่ดินของสปก.
ค่ะ
นะครับแล้วก็วันนี้เราก็ยังขยายไปในเรื่องอื่นๆคือเรื่องของการยื่นเพื่อขอให้เราแก้ไขปัญหาเรื่องข้อพิพาท
อื
ในที่ดิน
ม มีด้วยใช่ไหมคะท่าน <chuckles>
นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของกองทุนปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมที่จะยื่นมาขอรับการสนับสนุน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คงจะพัฒนาไปสู่เรื่องของการแสดงความคิดเห็นในเรื่องของการที่จะ ไม่ได้รับความเป็นธรรมในการดูแลนะครับในการร้องเรียนเข้ามาก็จะมีเปิดเรื่องของออนไลน์ต่างๆเหล่านี้ให้พี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรได้เข้ามาใช้ประโยชน์
ค่ะ
ผมคิดว่าเป็นการร่นระยะเวลาของการ เข้าถึงซึ่งกันและกันนะครับก็จะได้พี่น้องเกษตรกรจะได้รับประโยชน์จากการที่จะเข้ามาในเว็บไซต์เราแล้วก็
อืม
สามารถที่จะ ขอหรือว่า มีการที่จะร้องขอในการดูแลของเราในอนาคตได้ด้วยครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ท่านฝากถึงพี่น้องเกษตรกรที่อาจจะยังมีข้อสงสัยหรืออยากจะติดต่อทางสปก.สามารถผ่านออนไลน์มีวิธีการยังไงบ้างคะ
ก็จาก การเข้าไปในเว็บไซต์ของสปก.นะครับใน www ของ
ค่ะ
alro.go.th เดี๋ยวคิดว่าคงจะมีตัววิ่งข้างล่างให้ท่านได้เห็นนะครับเราจะเปิดนะครับช่องทางในการประสานนะครับระหว่างพี่น้องเกษตรกรกับสปก.นะครับหรือไม่นะครับท่านอาจจะโทรศัพท์ไปที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดทุกจังหวัด
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือในกรณีของสปก.ที่มีการออก mobile unit
อืม
เข้าไปในพื้นที่ใกล้ๆบ้านท่านท่านสามารถที่เข้าไปขอรับบริการตรงนั้นได้เลยนะครับ
ค่ะ ไปติดต่อได้เลย
เราจะเข้าไปให้ถึงพี่น้องประชาชนให้มาก
ค่ะ แล้วก็เห็นว่านอกจากที่จะไปติดต่อทางสำนักงานโดยตรงหรือว่าทางออนไลน์เห็นว่ามีง่ายกว่านั้นคือยกหูโทรศัพท์สายด่วนด้วยใช่ไหมคะท่าน
ครับผมก็สปก.นะครับมีสายด่วน1764นะครับที่พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะเข้ามานะครับร้องขอ
อืม
นะครับเรื่องของการ จัดที่ดินหรือว่าเรื่องของการแก้ปัญหาในพื้นที่ให้กับท่าน
ค่ะ
ทุกๆอย่างนะครับเรื่องนอกจากจัดที่ดินเรื่องข้อพิพาทนะครับเรื่องข้อสงสัยทางกฎหมายเรื่องของงานพัฒนาก็ได้
อืม
นะครับยังไม่มีน้ำใช้ถนนหนทางไม่ดีไฟฟ้าไม่มีสปก.พร้อมที่จะเข้าไปประสานงานดูแลตรงนี้ให้ท่านด้วย
ค่ะ ก็คืออยากติดต่ออะไรก็คือสามารถมาบอกสปก.
นะครับ เข้ามาได้เลยครับ 1764เรามีสายด่วนครับ
ได้เลย ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านดร.เป็นอย่างสูงนะคะที่วันนี้เรียกได้ว่ามาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องของการขอนะคะในส่วนของสิทธิ์แล้วก็การยื่นรับมรดกต่างๆอย่าลืมนะคะคุณผู้ชม
ครับผม
ที่ดินสปก.ไม่สามารถซื้อขายได้นะคะเช่าก็ไม่ได้แลกเปลี่ยนเองไม่ได้ต้องผ่านทางสปก.
ไม่ได้ครับไม่ได้ ไม่ได้ ท่านต้องทำเองฮะใช่ครับ
เท่านั้นนะคะ รวมถึงท่านใดที่โอ้โหตอนนี้ผู้ที่เป็นเจ้าของสิทธิ์รู้สึกว่าฉันก็มีอายุมากแล้วก็สามารถไปยื่นเรื่องขอในส่วนของมรดกทางทายาทได้นะคะจะได้ดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะเพราะไม่อย่างนั้นก็จะถูกยกเลิกสิทธิ์ในการใช้ที่ดินของสปก.นั่นเองนะคะ
ครับ
ส่วนครั้งหน้าค่ะจะเป็นเกร็ดสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรให้กับพี่น้องเกษตรกรฝากติดตามกันด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ